ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM GAMERChannel โอ้ยเย่นะครับในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนี่ก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้เลยนะ Apollo นะครับ City เซิร์ฟแนว Roleplay นะครับ Community นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวสวมบทบาทนั่นเองนะครับ roleplay ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับรองรับได้ประมาณ ห้าร้อย สล็อตเลยนะหรือว่าประมาณ ห้าร้อย คนนะครับส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ด้วยนะครับโอเคใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันนะส่วนตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับโอเคผู้กล้าเสียวลานะครับเราก็ทำการกด connect ปั๊บแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงหน้า Job Center นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมเยอะแยะมากมายเลยนะฮะหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความนะครับให้ทำการกดตัว G อ่าแค่นี้เราก็สามารถเดินได้แล้วนะครับนี่เลยโอเคนี่ก็คือภายในเซิร์ฟนะครับดูดินะครับโอ้โห นี่มันโลกแห่งอนาคตนะครับโอเคส่วนปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็กด เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง นี่ก็เป็นการอ่าเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับนี่กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยู ไอ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับก็จะมี ท่านะครับแล้วก็มีแบบเป็น dance นะครับส่วนพ็อปก็เป็นการถือของประมาณนี้เลยนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับประมาณนี้เนาะโอเคกด X นะครับเพื่อการยกมือโอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ไม่มีอะไรกด เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้หรือว่าบิลนะครับส่วน เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็มีด้วยกันประมาณสี่แบบนะครับก็มีอุ้มมีขี่หลังแล้วก็แบกจับเป็นตัวประกันนะครับประมาณนี้เลย ส่วนปุ่มต่อมานะครับปุ่มชอช้างนะครับก็จะเป็นราคา economy นะครับของขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าเงินดีนะครับก็น่าจะเป็นพวก น้ำแตงโมนะครับประมาณสี่สิบบาทนะครับส่วนเพชรก็หนึ่งเม็ดประมาณหกสิบบาทนะครับก็สามารถดูได้นะฮะตอนนี้เลยนะครับกดชอช้างขึ้นมานะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด delete อ่านี่นะครับก็เป็น scoreboard นะครับนี่เป็นไง scoreboard ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้ก็จะมี ไอ ดี บอกมีชื่อมี job เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะฮะประมาณนี้เลย โอเคส่วนปุ่ม M นะครับก็เป็นอ่าเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าประมาณนี้เลยนะฮะ อ่าก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ส่วนของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างก็ทำการกด เอฟ สอง ขึ้นมานะครับโอเคก็จะมีบัตรประชาชนอ่าแล้วก็ใบขับขี่นะครับแล้วก็จะมีอ่าบล็อกนะครับ new player นะครับก็เดี๋ยวทำการเปิดเลย นี่ได้ของมาอีกเพียบเลยนะครับโอเคส่วนเงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะเซิร์ฟนี้นะครับแจกมาให้ในตัวเลยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็จะมีกดใช้ อาร์ สามสิบสอง นะครับฟรีเจ็ดวันนะครับแล้วก็มีกุญแจตู้เซฟนะครับใช้ฟรีห้าวันนะครับแล้วก็มีกดใช้รถทำงานฟรีเจ็ดวันนะครับอ่าแล้วก็มีกล่องจูนรถมาให้หนึ่งกล่องนะครับมีกาชารถเริ่มต้นนะครับนี่ โอเคแล้วก็ได้เป็นรถมินิมานะครับประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชาเริ่มต้นนะครับน่าจะสุ่มของทั่วไปนะครับให้มาประมาณสิบลูกนะครับเราก็ทำการเปิดสักสองลูกแล้วกันนะโอเคก็ทำการกดใช้เลย โอเคครับเราก็ได้เป็นเหรียญทองมานะครับก็ทำการเปิดอีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะ โอเคครับได้เป็นเหรียญสนิมมานะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะเหลือกาชาอีกประมาณแปดลูกก็จะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีขนมปังมีชุดซ่อมมีน้ำเปล่าแล้วก็บัตร reskin หรือว่าบัตรศัลยกรรมนะครับแล้วก็จะมีสบู่มาให้นะครับประมาณห้าก้อนประมาณนี้เลยนะส่วนรถทำงานนะครับใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับอีกก็ทำการกดใช้ อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเคส่วนรถทำงานนะครับมันจะเข้าไปอยู่ในกาลาดเลยนะครับแล้วก็รถ อาร์ สามสิบสอง นะครับที่ทางเซิร์ฟแจกฟรีนะครับใช้ฟรีเจ็ดวันนี่ก็ทำการกดใช้ อ่าก็จะเข้าไปอยู่ในกาลาดเหมือนกันนะฮะ สำหรับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็มาสามคนนะครับก็รับรถทำงานหกสิบโลไปเลยหนึ่งคันส่วนมาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานแปดสิบโลหนึ่งคันส่วนมาสิบคนนะครับก็รับรถทำงานร้อยโลหนึ่งคันนะครับมาสิบห้าคนนะครับก็รับรถร้อยโลสองคันไปเลยนะครับ แล้วก็มาตั้งแต่ห้าคนนะครับห้าคนขึ้นไปนะก็ลงสูตรฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้เลยนะฮะส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีเตาทำอาหารด้วยนะฮะ โอเคนี่นะครับก็ทำการกดตัว อี เราก็สามารถคราฟปิ่นโตได้นะฮะส่วนประกอบก็ตามนี้เลย แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ทำการเปิดแผนที่ดูดีกว่านะครับนี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาตรงนี้เลยนะฮะนี่ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะไอคงไอคอนนะครับประมาณนี้นะครับว้าว โอเคแล้วก็ต่อมานะครับอ่าเซิร์ฟนี้มีระบบอะไรบ้างนะครับก็จะมีกล่องจูนรถนะครับก็ได้ฟรีมาหนึ่งกล่องนะเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีอ่าระบบนอนระบบอาบน้ำนะครับแล้วก็มีจุด war zone ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับก็ไปฝึกซ้อมต่อยได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับ อ่านี่เลยนะฮะก็สามารถนำของถูกกฎหมายแล้วก็ของผิดกฎหมายมาขายได้เลยตรงนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการไป war zone เซิร์ฟนี้นะครับนี่ก็จุดวาร์ปนะครับอยู่ใกล้ๆกับข้างๆตลาดโลกนะฮะนี่ก็ทำการกดตัว E นะครับโอเคนี่เลยนะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ โอเคก็เสียเงินประมาณห้าร้อยบาทนะครับก็ทำการตกตกลงไปนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ war zone แล้วนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้า war zone นะครับก็จะอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับเป็นลานกว้างๆนะครับก็สามารถไปซ้อมต่อยได้นะครับตรงนี้เลยนะฮะส่วนตรงโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถอ่ากด H นะครับเพื่อ เอ เอฟ เค ได้นะครับไปเราก็เดี๋ยวทำการกลับไปที่กาลาดกันดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่กาลาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการไปเบิกรถกันก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอทำการปรับเวลาแป๊บนึงนะคุณผู้ชมโอเคเพราะว่าพี่มีอ่าเมนูแอดมินอยู่นะครับแป๊บนึงนะฮะ โอเคส่วนจุดเบิกรถนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับรถที่เราได้มาฟรีนะครับก็เป็นรถเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีรถทำงานมาให้ฟรี อันนี้เป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับส่วนอันนี้นะครับมินิก็เป็นรถที่เราได้จากการเปิดกาชารถเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็เป็นรถทำงานนะครับประมาณนี้เลยแต่ว่าเราจะไม่เบิกนะเดี๋ยวเราทำการเสกรถ mod ดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้มีรถ mod ด้วยนะ เตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่ง สอง สามนี่เป็นไงก็เป็นซูเปอร์โตโยต้าคันนี้เลยนะครับโคตรเท่นะนี่ก็คือรถ mod นะครับที่ทางเซิร์ฟมีนะฮะมีหลายคันเลยนะครับมี อาร์ สามสิบสี่ ด้วยนะครับแล้วก็มีคันนี้แล้วก็มีอีกหลายคันเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปอยู่ใกล้ๆเลย ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วอึ๊บจอดรถแบบนี้เลยไปแล้วก็เข้าไปดูกันนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับโอเคก็ทำการกดตัว E นี่เปิดมาก็เป็นรถทำงานหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับรถทำงานสามสิบโลหกสิบโลเก้าสิบโล มอไซค์จักรยานก็มีนะครับรถแนวสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ โอเคตามนี้เลย ส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ก็รับหน่วยงานจำนวนมากเลยนะฮะทั้งตำรวจหมอแล้วก็ช่างนะครับรับหน่วยงานจำนวนมากนะครับใครอยากเป็นผบตรอยากเป็นอะไรนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะฮะ ว้าวด้านหน้าดูดิคุณผู้ชมนะครับเป็นไงโคตรเท่นะครับ map แห่งโลกอนาคตนะครับ โอเคแล้วก็ด้านหน้านะครับจะมีกาลาดด้วยนะครับแล้วก็จะมีร้านค้านะครับมีเซเว่นนะครับเดี๋ยวเราทำการเอ่อไปแวะร้านค้าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง นี่เลยนะครับจุดซื้อของก็อยู่ตรงนี้เลย โอเคก็จะมีขนมปังมีน้ำเปล่าโทรศัพท์นะครับกล่องซ่อมเดี๋ยวทำการซื้อโทรศัพท์เอาไว้ โอเคแล้วก็มีสบู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรทำงานนะครับบัตรทำงานก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ทำการซื้อเอาไว้มีเบียร์นะครับมีอุปกรณ์ขุดเหมืองนะครับมีกล่องจูนรถแล้วก็มีปลอกอ่าคอหมานะครับโอเคก็เดี๋ยวทำการซื้อเอาไว้เลยนะฮะประมาณนี้ละกันเนาะโอเคแล้วก็ไปที่รถเข็นของชั้นนะครับแล้วก็ชำระด้วยเงินในกระเป๋านะฮะโอเคก็ทำการกดตกลงเพื่อทำการซื้อเรียบร้อยเสียเงินแล้วนะฮะประมาณ ห้าพัน บาท ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นกันต่อดีกว่านะฮะไปทำการสตาร์ทรถเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอแล้วนะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้ก็ลง map สอนอนะครับโอ้โหเป็นไงด้านหน้านี่คือแบบตกแต่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอเคแล้วก็มีที่ชะลอความเร็วอยู่ทางด้านหน้าด้วยนะครับเป็นไง map สอนอเซิร์ฟนี้คือแบบจัดเต็มนะครับแล้วก็ต่อมาโรงพยาบาล เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปที่โรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการแต่งรถแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าพี่มีเมนูแอดมินอยู่นะครับนี่แล้วก็ทำการแต่งรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูแต่งรถนะถ้าเกิดว่าเราให้ช่างแต่งนะครับ โอเคเอาสีไหนดีอ่ะโอ้ยสีโคตรสวยเลยว่ะเปลี่ยนมุมมองยังไงอ่ะอยากเปลี่ยนมุมมองนะครับ โอเคก็เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะ อ่าเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสีแล้วโอเคก็ทำการกดออกเลยนี่เป็นไงโอ้โหเท่กว่าสีดำอีกคุณผู้ชมไปแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลกัน อันนี้พี่ก็ลงภาพสวยเอาไว้นะครับประมาณนี้เลยนะก็ถือว่ากินสเปคพอสมควรเลยนะแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับลื่นปื๊ดตื้นปื๊ดเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามัน lag ก็อาจจะเป็นที่ mod ภาพสวยนะครับโอเคนี่ก็คือโรงพยาบาลนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะส่วนตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะครับก็จะมีจุดทำใบขับขี่ด้วยนะอันนี้ก็คือจุดทำใบขับขี่นะครับตรงอ่ากระเป๋า โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงกันอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับจุดด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของนะครับโอเคแล้วก็นำของนะครับทุกอย่างมาขายตรงนี้ได้เลยนะด้านบนก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับยืนอยู่ด้านบนนะครับก็คือจุดรับซื้อได้แหละนะครับเราไปฟาร์มอะไรมาแล้วก็นำของมาขายตรงนี้ได้เลย โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปที่อู่ช่างกันดีกว่าไป let's go โอเคตอนนี้เราก็ใกล้ถึงอู่ช่างแล้วนะครับอยู่ทางด้านหน้าเลยนี่นะครับก็เลี้ยวทางไปทางขวาตรงนี้นะครับนี่ถึงแล้วนะฮะอันนี้ก็ลงแมปอู่ช่างใหม่นะครับประมาณนี้เลยโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเลเบล โอเคเลเบลเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายนะฮะตรงนี้เลยไปแล้วก็ไปที่นั่นกัน ส่วนกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะครับที่ทางเซิร์ฟมีให้เล่นนะครับมีอะไรบ้างนะพวกกิจกรรมนะครับก็จะมีอ่าชิงธงนะครับแล้วก็เก็บ airdrop นะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่อยกันอ่าแล้วก็มีแข่งรถด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ติดตามได้ที่ Discord นะครับดูว่าทางนายกนะครับเขาจะประกาศว่าอะไรบ้างนะครับ โอเคแล้วเราก็ใกล้ถึงเลเบลแล้วนะครับส่วนงานผิดกฎหมายนะครับที่โดนตำรวจจับนะครับพวกงานผิดกฎหมายมีอะไรบ้างนะครับหรือว่างานดำนั่นแหละก็จะมี อ่าเก็บกัญชานะครับเก็บโคเคนแล้วก็จกสายไฟจกปูนนะครับประมาณสี่ สี่งานดำนะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็ไปถึงเลเบลแล้วนะครับอยู่ทางด้านหน้าเลยนี่เลเบลเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับแหมโคตรน่ากลัวนะฮะมีอะไรเนี่ย อ่าต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือด้านในเลเบลนะครับก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับส่วนโต๊ะ craft นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นี่เป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับแปลว่าแฟชั่นนี่น่าจะยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับ โอเคแล้วก็ตรงกลางไม่มีนะครับส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับโอเคก็ยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เซฟ อ่าแล้วก็สามารถเก็บของได้นะครับประมาณนี้นะอย่าลืมนะครับเซิร์ฟนี้แจกกุญแจตู้เซฟด้วยนะครับใช้ฟรีประมาณกี่วันวะห้าวันมั้งนะครับเอาแล้วรถหายไปไหนเนี่ยเฮ้ย เย็ดเครถคุณหมอโคตรเท่เลยขโมยได้ไหมเนี่ย อ้าวขโมยได้นะครับเปิดวอโชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยไปแล้วนะครับคุณหมอโชคดีครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ไปครับเราก็ไปทำงานถูกกฎหมายกันดีกว่านะครับส่วนอาชีพนะครับหรือว่าอาชีพถูกกฎหมายทั่วไปนะครับมีอะไรบ้างนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีเก็บแตงโมเก็บหอยมุกเก็บไผ่ตัดไม้ขุดเหมืองเกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บหมาคอกกี้ประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดฟาร์มหอยแล้วนั่นเองนะฮะอ่านี่ขับรถลงมาเลยนะครับนี่หอยก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับโอเคปะเราก็ทำการลงไปเก็บกัน โอเคก็ทำการกด E นะครับเพื่อทำการเก็บหอยมุก โอเคเราก็ได้หอยมุกมาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งอันก็เก็บได้สูงสุดประมาณหกสิบอันนะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดฟาร์มไม้ไผ่แล้วนะครับหรือว่าต้นไผ่นะฮะนี่เลยนะครับ โอเคเราก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการเก็บ โอเคก็เก็บเร็วพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีจุด process นะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะ อันนี้ก็คือจุดเก็บนะครับส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด process นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟนั้นโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ
เราร้องมาค กันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก